เราจะหารายได้หรือทำตามความฝันหลังเกษียณได้อย่างไร นี่เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยคำถามมากมาย และมักถูกบดบังด้วยความหวาดกลัว และความไม่แน่นอน คุณอาจพบกับตัวเองที่ว่าเราแก่เกินไปที่จะทำตามสิ่งที่อยากทำแล้วหรือเปล่า เป็นเรื่องปกติไหม ที่จะรู้สึกวิตกกังวลในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ ลุงตี่ขอบอกเลยนะครับว่ามันไม่สายเกินไปที่จะฝันทะเยอทะยาน ลุงตี่มีคอร์สที่จะให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ แต่ลุงตี่ก็รับจำนวนจำกัดนะครับ คอร์สเนี่ยจะนำทุกคนไปสู่โอกาสพิเศษที่รอคุณอยู่ โอกาสที่ไม่ใช่แค่รับมือกับการเกษียณอายุเท่านั้น แต่ยังต้องการประสบความสำเร็จด้วย Winning Idea Workshop Build Your Own Identity คอร์สนี้ลุงตี่ตั้งใจทำมาให้กับทุกคนจริงๆ ด้วยประสบการณ์จากการบริหารงานมา สี่สิบ กว่าปีของลุงตี่นั่นเอง การเดินทางส่วนตัวเพื่อคิดค้นตัวเองขึ้นมาใหม่ เข้าใจถึงความแตกต่างเล็กๆน้อยๆของการนำทางการเปลี่ยนแปลงของชีวิต คอร์สนี้ไม่ใช่แค่ประสบการณ์การเรียนรู้เท่านั้น แต่เป็นการเดินทางการค้นพบตัวเองของคุณ ลุงตี่พร้อมที่จะเป็นแนวทางส่องสว่างเส้นทางและร่วมเดินทางไปกับคุณ สิ่งที่คุณจะได้จากคอร์สสัมมนาอันนี้ หนึ่ง คุณจะมีส่วนร่วมในการฝึกและช่วยให้คุณค้นพบความหลงไหลค่านิยม และแก่นแท้ของสิ่งที่ทำให้คุณไม่เหมือนใคร สอง คุณจะเรียนรู้วิธีกำหนดนิยามตัวตนใหม่ของคุณ สาม มีการพัฒนาแผนงานส่วนบุคคล ที่สอดคล้องกับตัวตนที่เพิ่งค้นพบของคุณ เพื่อนำทางคุณไปสู่การเกษียณอายุที่เต็มไปด้วยเป้าหมาย สี่ คุณจะได้เห็นมุมมองของคนอื่นในวัยเดียวกัน ที่สำเร็จและมีรายได้ในตอนนี้เมื่อคุณรู้จักตัวตนของคุณ คุณจะสามารถใช้ตัวตนของคุณไปสร้างหรือไปทำในสิ่งที่คุณปรารถนา หรือนำไปเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองตามจำนวนเงินที่คุณต้องการ หากคุณสนใจลงทะเบียนมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ มาปลดปล่อยให้บทต่อไปของชีวิตของคุณ มีชีวิตชีวา เติมเต็ม และเป็นตัวของคุณเองอย่างแท้จริง ยินดีต้อนรับสู่ยุคใหม่ของคุณในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมนะครับ กับลุงตี่ CEO สนใจทักมานะครับ